แม่งหลอนเว้ยแบบเฮ้ยพี่หกหกหรือเปล่าสี่หรือเปล่าหกสองหรือเปล่าเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะถ้าใครจะแดกก็แดกไปอ่ะเออขับแบบเนี้ยกูมีความสุขแบบเนี้ย
อืม
ทำไมอ่ะ เอาโอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็มาพบผมบิลลี่อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะฮะพี่จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ เกี่ยวกับน้องสนิมนะฮะก็คือวันพรุ่งนี้นะฮะมันจะมีสนามกมสิบแปดด้วยทุกคนก็คือ
กูเล่นเอง
What? What the fuck? ก็วันพรุ่งนี้นะฮะมีสนามกมสิบแปดพี่ก็คิดว่าทีแรกเลยคือบอกว่าเออเอาเราเอารถเดิมไปไหมรถที่แบบว่าเป็นพวกมีโอมีมีโอเดิมๆของพี่แล้วก็สกูปปี้ไอของพี่ปาย bell ekki ก็เอาไปนะครับผม พอเอาไปมา มันแบบว่าถ้ามันเดิมๆมันก็แบบว่ามันจะน่าเบื่อไปนะครับผมก็เลยแบบว่าเอาน้องสนิมไปคันนึง bell ekki น่าจะเอาสกูปปี้ไม่สกูปปี้ก็วิบากไปนะครับก็มีสองตัวเลือกอยู่เลยจะไปนอนคิดอยู่แต่ตอนนี้เนี่ยพี่อ่ะเอาน้องสนิมไปนะครับเพื่อ ให้มันได้แว้นหน่อยให้มันได้วิ่งหน่อยเออมันก็แบบอยาก ดึงหนังดึงหนังอ่ะมันแบบดึงหนังดีอ่ะลูกเล็กๆแบบ ไม่ถึงหกสิบมันก็ดึงหนังได้นะครับผมอืมเพราะอะไร บางคนแม่งเฮ้ยพี่ห้าเก้าจริงเปล่าเฮ้ยพี่ห้าเก้าจริงเปล่า จะให้กูทำอะไร <laughs> ก็สาบานอะเอาเลยเอาสาบานเลยมันไม่ถึงหกสิบ บอกเลยมันไม่ถึงหกสิบแต่บอกเลยที่มันวิ่งขนาดนั้นก็คือไล่สั้น มันก็ไม่ถึงไล่สั้นอะมันไล่ประมาณโลนึงอะ อืมมันไม่ใช่รถดันโลอะ แต่มันคือใช้งานได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คือแว้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันจะแบบค่อนข้างแว้นเยอะกว่านะครับก็ถามว่าตึงมากไหม มันก็ตึงตึงนะแต่แบบไม่ยังไม่ตึงแบบตึงเปี้ยไม่เอาถ้าตึงเปี้ยแบบ แบบไอ้พวกที่เขาเอาไปแข่งกันอะแบบมันต้องสเตอร์หลังแบบ โอ้ใหญ่อะสามหกสามเจ็ดอะแต่อันนี้มันใช้สามสองอยู่อะสเตอร์หน้าสิบสี่อะอ่าอันนี้ก็คือแบบ ยังไม่ยังไม่ ยังไม่ถึงค่อนข้างมันถึงมันอยู่ที่ประมาณค่อนข้างตึงแต่ไม่ถึงกับตึงนะครับ แล้วบวก แล้วบวกน้ำหนักพี่ด้วยเนี่ย มันจะเก้าสิบอยู่แล้วอ่ะมันก็แบบถ้ามันไม่ไล่อะถ้ามันไม่ไล่แบบเนี้ยรถมันก็แบบยานอ่ะเข้าใจไหมรถมันจะแบบ แบกเราอ่ะ <laughs> ไปปลายมันก็แบกอ่ะเออมันแบบมันจะไม่วิ่งนะครับมันก็ต้องตึงหน่อย นะแล้วถามแม่งบางคนแม่งหลอนเว้ยแบบเฮ้ยพี่หกหกหรือเปล่า หกหกชักห้าหรือเปล่าหกสี่หรือเปล่า หกสองหรือเปล่า ไม่ใช่มันไม่ถึงหกสิบเลยยังไม่ถึงเลยบอกเลยว่าไม่ถึงหกสิบนะครับผม ทำยังไงก็บอกว่าไม่ถึงหกสิบผมเป็นคนที่ โกหกไม่เป็นถ้าผมโกหก น้องคนดูเขาจะดูออก ว่าผมถ้าสมมติว่าผมโกหกเนี่ยมันจะดูออกง่ายๆเลยเอาง่ายผมเป็นคนแบบนี้นะครับผมโอเคก็ รถคันนี้ พรุ่งนี้ก็ จะ ไปสนามกมสิบแปดนะครับวิ่งเร็วแต่คือ เดิมๆอะครับ มันไม่ใช่เดิมๆแล้วเฮียพูดไปแล้วนี่ก็คือตอนนี้เราเปลี่ยนหน้าไมค์ใหม่แล้วคือพี่เปลี่ยนเข็มไมค์นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนแผงไมค์นะครับมันไม่ใช่ชุดไอ้ที่แบบเป็นชุดไฟนะไม่ใช่นะครับคือเปลี่ยนแค่เฉพาะสีนะครับผมนี่แล้วก็ดูแปลกตาไปไหมนี่เกวัดน้ำมันนะครับผมดูดูดูนี่เห็นแล้วนะครับผมตอนนี้ <coughs> ตอนนี้นะครับผมเห็นแล้ว จับไหมแม่
อืม
สวยไหม ฝีมือกูเอง
จริงดิ
เออ
ทำเองอ่ะ
ใช่
โอ้สวยสวยสวย
ใช่ฝีมือพี่เอง
อืมเก่ง
ก็ ตอนนี้พี่ทำกิจกรรมไปแล้วนะครับผม ก็คือคลิปน่าจะลงพรุ่งนี้แหละการเปลี่ยนไมค์ ในการเปลี่ยนแผงไมค์อะไรพวกเนี้ยพี่ลงพรุ่งนี้นะครับผม แล้วไอ้พวกเนี้ย เนี่ย พี่แจกพี่แจกนะครับมันเป็นแผงไมค์แท้แจกแต่ต้องไปคอมเมนต์ของคลิปพรุ่งนี้นะครับ ของของคลิปที่ทำเกี่ยวกับแผงไมค์อ่ะนี่แหละเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้นี่เองทำไปแล้วแต่มันต้องโหลดในโกโปรมันช้าก็เลยเอาคลิปนี้ลงไปก่อนว่าคลิปนี้ทำเสร็จแล้วนะครับผมโอเครถก็ไม่มีอะไรมากนะอันนี้ก็เป็นของแต่งอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เพิ่มมาในสนามนี้แล้วก็เป็นฝาครอบคลัตช์นี่เพิ่มมานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เห็นกันละเด็กๆที่สนามนะครับผม มีคนหลายคนบอกว่าไปสนามไหมพี่ที่แรกคิดอยู่ว่าจะไปหรือไม่ไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันก็เยอะที่ใต้ตอนนี้ฝนเริ่มมาแบบ หนักมาก
บ้านเราบ้านเรานี่หน้าหนาวเนาะ
ใช่บ้านเราถ้าเป็นภาคเหนือตอนนี้น่าจะแบบปลายฝนต้นหนาวแล้วเริ่มมีไม่ค่อยมีฝนละ แล้ว มันก็ ยังไงอ่ะคือใต้เนี่ยมันแบบ
ฝนแปดแดดสี่
ฝนแปดและสี่อ่ะใช่คือมันเยอะมันเยอะ
นี่คืออ๋ออ่ะ นี่กำลังเข้าหน้าฝนนะเอ้ยตกใจเลยฮะ
ใช่ช่างตัวยังบอกว่าเพิ่งเข้าหน้าฝนเลย แบบผมนี่งงเลยก็คือเดี๋ยวพี่ก็จะล้างคันนี้นะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้เตรียมตัวไปที่สนามนะครับ ก็ถ้าใครอยากวิ่งด้วยก็มาวิ่งได้นะครับหรือใครที่แบบทำช่องเล็กๆหรือใครที่ทำช่องอะไร อยากอยากจะมาแดกขี้อ่ะก็แบบ เออต้องแบบ
เชิญค่ะ
เชิญ <laughs> ไอ้เหี้ยกูเป็นหมูให้เขาคนอื่นแดกอะครับคือ
ส่วนมากตัวขี่คนอื่นนี่น้ำหนักจะอยู่ที่สี่สิบเนาะดู
บางคนแบบเจ็ดสิบอย่างเงี้ย
สี่สิบ สี่สิบห้า
แล้วแล้วพี่เก้าสิบอย่างเงี้ยเอาตรงนะบางคนอ่ะแม่งซีเรียสเว้ยเฮ้ยแม่งกูโดนแดกออกกล้องเลย มันไม่ใช่สำหรับพี่มันไม่ใช่ สำหรับพี่แบบ เอ้ยมันไม่ใช่อ่ะถ้าใครจะแดกก็แดกไปอ่ะเออกูขับแบบเนี้ยกูมีความสุขแบบเนี้ย
อืม
ทำไมอ่ะ เออมันมีความสุขอ่ะ
บางคน บางคนแดกพี่บินแล้วมาดีใจอะไร <laughs> ว่าสมเพศผัวกูมากเลย
จะดีใจทำไม พี่ยังขับออกตัวไม่เป็นเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดู
เปลี่ยนเปลี่ยนตลอดนะจะเป็นจะเป็นเปลี่ยนจะเป็นจะเป็น
จะเป็นจะเป็นอะช่างตัว เหมือนเหมือนช่างตัวแกล้งอ่ะเออเหมือนช่างตัวแกล้งอ่ะแบบทีแรกอ่ะคลัตช์มันแบบ เป็นคลัตช์เท้าใช่ไหมเริ่มแบบเออจะออกจะออกดีละ เปลี่ยนคลัตช์มือแหมเปลี่ยนคลัตช์มือเสร็จคลัตช์มือแบบว่ามันออกนิ่มอยู่เพราะว่ามันเป็นลูกลูกเล็กไงมันไม่ใช่ลูกใหญ่มันแบบปล่อยได้ไง พอทีนี้พอพี่ออกเริ่มได้ละ เปลี่ยนอีก เปลี่ยนผ้าคลัตช์แบบให้มันแบบแบบ ของดีอ่ะแล้วแบบ แค่แบบนี้ปั้ง ปั้งแบบร้อยปึ๊กปึ๊กปึ๊กแล้วก็ จูนให้แบบว่ารอบต้นอ่ะ ให้หนักนะครับผมช่างตัวจัดให้นะครับผมโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เห็นกันแล้วว่าในการวิ่งของน้องสนิมมันเป็นยังไงแต่พี่ก็ถ่ายลงหลายคลิปแล้วนะ แบบไปเที่ยวทะเลก็ถ่ายลงหลายคลิปแล้วนะว่ามันเออเป็นยังไงว่าเกียร์หนึ่งก็บิดยกเกียร์สองก็บิดยกนะครับผม
แต่เราก็ต้องไปลองอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะความรู้สึกเนอะเราต้องไปสัมผัส
ใช่ สนามยังไม่ได้สัมผัสแต่บางคนบอกว่าเห็นในถนนแม่งแรงจังพี่โอ้โหบางคนแม่งร้อนโอ้โหบางคนโอ้โหไม่ใช่มันต้องไปดูที่สนาม มันไม่ใช่ดูแค่ตรงนี้
เพราะว่าทั้ง
สนามอาจจะไปแม่งโดน โดนหกสี่แดงมันก็เป็นเรื่องปกติโดนลูกหกสิบบวกเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะฉะนั้น พี่ไม่ได้ซีเรียส ที่ว่า แบบเอ้ยโดนแดดกูต้องมาอันนี้อันนี้ไม่ใช่นะครับ
เพราะเวลาพี่บินซ้อมนี่ทั้งทั้งซอยนี่พี่บินขับอยู่คนเดียวมันก็เลยแรงค่ะ
นั่นแหละ ก็มาวิ่งสนุกสนานด้วยกันได้ ไม่ไม่ซีเรียสนะครับผมแต่ นั่นแหละ เออ มันไม่มีอะไรพูดแล้วอ่ะ
ไว้เจอกันพรุ่งนี้
ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับผม
ที่สนาม
ก็ พวกโดยรวมมันก็ เดิมๆนะครับ เดิมๆเดิมๆจากครั้งที่ไปสงขลากมมานั่นแหละ เดิมๆก็ แค่ตึงขึ้นมาอีกนิดนึง
อ่ะไม่พูดเยอะเจ็บคอพรุ่งนี้เจอกันสนามกมสิบแปดเชิญน้องๆมาแดกเรียบนะคะ
ใช่ ใช่ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าชอบกดกดไลค์นะฮะ กด subscribe กับพี่ด้วยนะครับ
ช่องกำนันแป้งค่ะ
ช่องกู ช่องกู
ช่องฉันช่องฉัน
ก็โอเค ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้นะฮะ หวังว่าจะสนุกไม่มากก็น้อย ก็ถ้าพูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could.